กราบสวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผมเค้กในช่องชิวๆนะครับผม ก็วันนี้ผมจะมาเล่นเกม The Sims 4 นะครับผม เราเริ่มสร้างครอบครัวกันเลยครับ และนี่ก็คือครอบครัวของผมนะครับ ที่จะมาเล่นชื่อว่าครอบครัวเกรียงไกรนะครับผม โดยหัวหน้าครอบครัวนี่คุณพ่อชื่อสมพงษ์นะครับผม สมพงษ์นี่จะเป็นคนรักครอบครัวนะครับผม แต่มีนิสัยเกียจคร้าน อารมณ์รุนแรงแต่ก็รักครอบครัวนะครับ ส่วนคุณแม่นะครับ วาสนานะครับ ก็จะเป็นคนรักในเงินทองนะครับ อยากรวย มีความมั่นใจในตัวเอง วัตถุนิยม แล้วก็เป็นคนหัวสูงนิดนึงครับ ส่วนลูกสาวคนที่หนึ่งครับผม อัศราพี่คนโตครับ เป็นเด็กฉลาดครับผม เป็นเด็กฉลาด ส่วนน้องคนที่สองเป็นผู้ชายนะครับผม ชื่ออัธนันนะครับผม ก็จะเป็นคนมั่นใจในตัวเองนะครับผม ส่วนน้องเล็กคนสุดท้องครับผม อัฐกรนะครับผม คนนี้นี่เจ้าอารมณ์นะครับผม แล้วก็ ไปลุยกันเลยครับ ถ่ายรูปแชะนี่ เลือกเมืองที่ต้องการย้ายเข้าไป ขอเลือกเมืองแรกแล้วกันครับ ก็เราจะมีเงินทุนอยู่ 28,000 ถ้วนนะครับผม ผมขอเลือกที่ดินว่างเปล่าแล้วกันนะครับ เพื่อที่จะเป็นการเริ่มต้นใหม่ มาถึงแล้วก็ต้องสร้างบ้านกันก่อนเลยนะครับ ซึ่งเริ่มต้นเราจะเอาแบบ ประหยัดประหยัด ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านเกรียงไกรครับ ก็ตอนนี้ผมก็สร้างบ้านเสร็จเรียบร้อยครับ ก็จะมีห้องนอนของเด็กน้อยครับ 3 เตียง นี่ก็เป็นของพี่สาว แล้วอันนี้ของน้องชายคนโต เอ้ย น้องชายคนกลางแล้วก็คนเล็กครับผม นี่ห้องน้ำ นี่ก็เป็นห้องนอนของพ่อแม่ นี่ก็ห้องครัวนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ ก็ต้องหางานครับ ตอนนี้ตังค์เหลือ 1,500 บาท เรามาถึงหน้างานแล้วครับ คุณแม่อยากร่ำรวยนะครับ ก็ต้องหางานที่ตอบโจทย์ให้คุณแม่เป็นนักธุรกิจแล้วกันนะครับ ช่างเทคนิคห้องจดหมาย โอเค คุณแม่สมัครเรียบร้อย นี่ครับ ผมจะให้คุณพ่อเป็นอาชญากรนะครับผม คุณพ่อคือคุณพ่อจะเป็น ตัวละครที่แบบรักครอบครัวถึงทำผิดแต่เพื่อเลี้ยงครอบครัวนี้ก็ยอมนะครับ วิใครมา เฮ้ย พ่อแนะนำตัวอย่างเป็นมิตร นี่ ใครไม่รู้ครับ
Bumkaro Musti.
สวัสดีเธอ
Dag.
จ้า เข้าบ้านไหมครับ
Ben Faheb, Vula Shaka, Abimi.
พ่อชวน
Faruti Kampol, Debo West Chupasa, Zenjil, Shali,
ใครอ่ะ เฮ้ย
Bashin, Naboma.
เพื่อนบ้าน ชวนเข้าบ้านมากัน แม่ตกปลาไหมแม่แม่ตกกับ น้องอัศรา
Moon for moi Grom. Zuma Sobe. Gobe.
Gibbs,
อ๋อ
Ola Shoaib.
ดูครับดูคนตกปลากัน สู้ๆครับ เพื่อนบ้านเราเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เอาเจ๊ ได้สติปัญญาด้วยอันเนี้ย ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
Blippa.
เสริมสร้างพัฒนาการ
Gaffa.
อ๋อการบ้านอยู่ในนี้โอเคโอเค แม่พอแล้วแม่ เราต้องให้อัศราไปทำการบ้านก่อนนะครับ ไม่ให้8 โมงอ่ะ ผมใส่ตู้เย็น เสียดาย เฮ้ยช่วยลูกทำการบ้าน สุดยอดไปเลยคุณพ่อ เฮ้ยใครอยู่ข้างบน อ๋ออ่านหนังสือ ฝันกลางวันนอนได้แล้วพ่อหนุ่ม
Masna Mjolnik, Rainick Wambakirk,
ส่วนคุณแม่เดี๋ยวคุณแม่พรุ่งนี้ทำงานเช้า
Second Bonifest, Dimple Grons,
ใช้แล้ว ก็
Shola Wasota. Oh.
ไปนอน วู้ฮู้โอ้โหพอแล้ววู้ฮู้ ลูกเยอะละ
Lire, Wixona Zarspa, Usinek Ziparu, Pandoli, Smishy, Wadisa Banal,
ไม่ต้องงีบหลับไปเลย
Tanoba. Oh.
โอ้9 ทุ่มละ
Oh. Bibo Yisharo,
9 ทุ่มอยู่
Usek Batessa.
3 ทุ่มครับ <laughs> หนูไปอาบน้ำ ไม่ใช่ หมายถึงน้องอัศรา อาบน้ำนะ แล้วก็เข้านอน
Oh,
เป็นไร
I know.
กลัวสัตว์ประหลาด
Cheza, Cheza.
โอ้โห
Dabna Yodi, Shimba Bawaba. Oh no.
แม่ปอบปอบ
Oh. <laughs> Ambo. Ambo Guru.
กลัวกลัวกลัว
Sedna. Honsu Abakame.
Ah, Snurb. Fricka defuna, Banajir.
โอ้โห สลีป นอนไม่ได้ แย่ละ
Oh,
Oh, Arv.
Ipsy.
ปอบปอบปอบ โอเค
Oh, yes.
ไอ้นี่ยังกลัวอยู่เลย <laughs> นอนเตียงนี้แล้วกัน โอ้นอนหลับก็ไม่ได้ นอนไม่ได้ก็กินข้าวนะ ส่วนคุณแม่ แม่เดี๋ยว แม่ต้องไปทำงาน
No. Oh.
ห้องพอละ
Oh, Chiba.
Dabo. Umfra Nibahana. Loxwin Kissinoi Karzini.
ไปนอน เอ้ยไอ้หนุ่มนี่มีความมั่นใจ สลาลูก ไม่ต้องงีบ นอนหลับเลย ไปฉี่เร็ว ไปฉี่แล้วอาบน้ำ
Hey, she might get rich. Oh, first stop, Aruma.
Ooh. Ooh.
Young
Do.
Backyard.
Oh.
แล้วก็อาบน้ำ
Zerba Churinga. Bushi.
โอเคครับ เล่นยากเหมือนกันนะเนี่ย
Yelimu. Lala Cole. Melba.
Maybe Gobi. Zerf. Free but Naya Flu. Cleave. Tanif Fazoo Clibba.
เราใครอีก ใครปวดฉี่อ่ะมาฉี่เร็วเร็วเอาไปโรงเรียนกันแล้ว
Uh-huh.
เก็บเข้าตู้เย็นครับ เด็กน้อยไปโรงเรียนกันแล้ว ตั้งใจเรียนกันนะหนูๆ เย้ เลิกเรียนกลับมาแล้วเด็กๆ โอ้โห ดูท่าเดินซะก่อน อัศรากลับบ้านแล้ว ต้องแอบเข้าตู้เย็นอีกแล้ว
Oh.
เพราะการเรียนของเธอนี่น่าพอใจอยู่อ่ะฮะ
Double Ray.
เสร็จแล้วเขาเรียนได้น่าพึงพอใจมาก แต่คุณครูที่โรงเรียนแนะนำว่าให้เขาพยายามมากขึ้นอีกนิด อัธนันท์ อากร ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ๋อ โอ้โห น้องหนู ฟิตเกิน เรากินข้าวดีกว่าอ่ะ
One shot.
อ๋อแล้วพ่อโถ5 โมง แล้วแม่กลับกี่โมงอ่ะ
Aha.
โอเค แม่กลับพ่อไปทำงาน ถือว่าเลือกเวลาทำงานได้ดีนะครับ ครอบครัวนี้
Mana?
Parsifitane.
Dopey Nara.
พยายามใจเย็นหน่อยต่อหน้าลูกๆ
<laughs> Delta
นั่งกินกับพี่อ่ะน้อง
Oh,
คุยกันอีกแล้ว
Melba. Whoa,
ดูทีวี
Wiggle.
อ๋อพ่อชอบเล่นกีตาร์เหรอ โอ้โห ทำการบ้าน สุดยอดเลย อัศลา ผมยังไม่ได้กดให้ทำการบ้านเลยนะ เก่งครับเก่ง ส่วนแม่วิตกเหรอ รอบตัวมีแต่ของตกรุ่น คุณแม่บ้านโจรแน่ ดูชุดทำงาน สุดยอดไปเลยคุณพ่อ แม่หยุดหยุดกินข้าวกินข้าว โอ้โห เรา พอละเราเข้าห้องน้ำแล้วก็ไปนอน เฮ้ย ทำกันบ้านก่อนดีไหม เสร็จแล้วทำกันบ้านดีกว่า ทำวันเว้นวันแล้วกันเราอะ ทั้งคู่เลย เราด้วยไป โอ้โห ไปกินข้าวก่อน
Hershey.
เอาแล้วกลัวอีกแล้ว เด็กพวกนี้
Whoa.
จะกลัวอะไร ไปรีบหลับไปทุกคน
Plonka. Filon Flar.
เองมั่นใจในตัวเองเองไม่ต้องกลัว
Oh.
ไป นอนนอนนอน อ๋อได้เงินกลับมาแล้ว พ่อโกรธอะไรอ่ะคุณพ่อ ปลดทุกข์ คุณแม่ไปนอนได้แล้วครับ คุณพ่อ
Wenji.
อาบน้ำ
Box.
ให้ใจเย็นๆหน่อยนะ โอเค แล้วก็ไปนอนครับ เช้าละตื่น อาบน้ำส่วนคุณแม่ ตื่นทำกับข้าว เร็ว
Ah. Oh. Oh.
โอ้ กินข้าว ไปแบบ เอ้ยพี่น้อง กินข้าวกินข้าว กินของที่คุณแม่ทำเร็วเร็วเร็ว กินข้าวกินข้าว อันนี้แบบเต็มอิ่มพอละตื่นตื่น โอ้โห พัง แย่แล้ว รถโรงเรียนแต่ละคนเดี๋ยวก็จะมาละ ดูหนังดูหนัง นี่รายการกีฬาละกัน เด็กแก่น พ่อตื่น กินข้าว โอ้โห ตื่นมากด ตื่นปุ๊บกดปั๊บ กิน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 จะได้หายโกรธ <laughs> โกรธอะไรเรา พอแล้วพ่อ ไปซ่อม
Oh, Ron.
Zuri.
เอาถึงเวลาไปโรงเรียนแล้ว อัสลาไปโรงเรียนเลยลูก
Ah.
Filpa Wampa
เอาเด็กกลับมาแล้ว
Rehao Topic Zepto Koi Barbohe Squamish Nibanu Tree.
เด็กๆกลับมาแล้วหรอ โอ้เครียด ดูทีวี ส่วนคนนี้หิวไปกินข้าว ส่วนคุณพ่อ อุ๊ยอะไรอ่ะ โอ้โห กินข้าวพ่อหนุ่ม โอ้อัสราเก่งจังเลย ทำกันบ้านอีกแล้ว โอ้โห ไม่ต้องกดสั่ง สุดยอดไปเลย ส่วนคุณแม่ทำงานมาเหนื่อยเป็นไงบ้างครับ เครียดจากงาน โอ้ไม่ต้องเครียด อาบน้ำก่อนนะ เฮ้ย ได้เลื่อนตำแหน่ง โอ้โห โห พลาดได้ยังไงเนี่ย เพิ่มขึ้น 5เหรียญต่อชั่วโมงเป็น 22 เหรียญต่อชั่วโมง โอ้ แล้วเธอยังได้โบนัส 130 ติดเสื้อผ้าใหม่ เฮ้ย ล้อเลียนลูกน้องในบริษัทไม่ได้ จะล้อเลียนได้ไง ไม่ได้ครับ เราต้องเป็นบุคคลที่ดีในองค์กร ใครมา ไปต้อนรับเขาหน่อย
Oh, dag dag.
มาทำไมครับ
Joku.
ไม่ต้องงีบหนู ไล่มันกลับบ้าน หนูหิว กินกิน แล้วก็ไปนอน โอ้ คุณพ่อ พ่อกลับมาแล้ว คุณพ่อได้เลื่อนตำแหน่งเป็นลูกกระจอก <laughs> คุณพ่อ สุดยอดครับ โอ้ โบนัสเยอะนะเนี่ย สุดยอดคุณพ่อ คุณพ่อกลับมาถึงคุณพ่อ ยังไม่ต้องล้างแล้วกัน ผมจะให้เป็นหน้าที่อัศราย พ่อกินของเรือ แล้วไปนอนกับภรรยา ก็คลิปแรกก็ขอจบไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเรามาตามติดชีวิตครอบครัวเกรียงไกรกันต่อใน part ต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ